พี่น้องครับตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะฮะสูตรนี้ให้ตอนฝนตกจะดีแล้วก็วิธีทำพวกนี้เดี๋ยวผมจะพาทำให้ดูในคลิปนี้เลยว่าทำยังไงเป็นสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาอีกหนึ่งสูตรนะฮะสามารถให้ กับต้นพืชต้นไม้ได้ทุกชนิดแต่วันนี้ผมจะทดลองให้กับนาข้าวก่อนเนี่ยเป็นแบบนี้ ทุกสูตรที่คุณมีหรือฮอร์โมนที่เราผลิตขึ้นเองนะฮะให้นำไปแล้วมันกระจายทั่วแปลงโดยไม่ต้องใช้เครื่องพ่นสำหรับคนไม่มี เงินนะซื้อเครื่องพ่นและไม่อยากซื้อเครื่องพ่น นะหรือการพ่นเนี่ยมันเป็นการเรียกว่าอาจจะหนักสำหรับบางคนหรือสถานที่เวลาเดินเนี่ยมันเดินยากในขอบ คันธนาโอ๊ยตกไหลอีกแล้ว นั่นแหละพี่น้อง วันนี้จะพาทุกคนมาทำง่ายๆแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าสูตรที่ผมจะทำในวันนี้คิดขึ้นมาใหม่เนี่ยในในแบบที่ผมว่า จริงๆอ่ะคิดขึ้นมาในเรียกว่าของรอบตัวเรานี้แหละแต่ว่า มันจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวหรือใครอยากทำเป็นอาชีพอยากนำสูตรนี้พัฒนาเป็นสูตรเฉพาะตัวเองแล้วก็นำไปวางขายเพราะว่าไม่ใช่ใส่ได้เฉพาะนาข้าวนะฮะใส่ได้กับพืชผักด้วยแล้วก็เป็นการรองก้นหลุมก็ได้มันจะกักเก็บได้ดีมากไปชมวิธีการทำคุณจะเข้าใจเองครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะตรงนี้ก็จะเป็นลำละเอียดนะฮะซึ่งจริงๆก็กึ่งๆอะฮะเป็นแบบเรียกว่าซื้อได้ตามหมู่บ้านให้คุณผู้ชมนะครับเลือกแบบที่เรียกว่าถูกที่สุดแล้วกันนะที่คุณหาได้นะฮะแต่อันนี้ก็ถือว่าละเอียดดีอยู่นะ เนี่ยกระสอบนี้แปดสิบบาท ลงสีแถวบ้าน แต่ว่าเวลาผมหมักใช้จริงอ่ะผมก็จะใช้เป็นอ่า เป็นกระบะผสมปูนนะอันนี้ผมทำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ใส่ลงไป ล้ำละเอียดนะตัวนี้จะดีมากที่ผมเลือกเป็นตัวนำพาเพราะว่า ถ้าเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยยังจะมีความชื้นอยู่บ้างอันเนี้ยคุณผู้ชมก็เห็นว่ามันแห้งนะฮะแห้งแล้วคุณผู้ชมนะครับมีน้ำหมักตัวไหนอย่างเช่นมีน้ำหมักหอยเชอรี่ที่คุณกักเก็บไว้ไม่เคยใช้น้ำหมัก นู่นนี่นั่นนะครับที่มีคุณใส่ลงไปเลยนะอันนี้เป็นฮอร์โมนไข่ใส่ไปกันนิดนึง หรือว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ใส่แค่อย่างเดียวก็ได้นะที่คุณมีแล้วคุณอยากนำพาไปลงแปลงของคุณนะ ฮอร์โมนไข่อันนี้ฮอร์โมนนมสด หรือแม้กระทั่งเฮ้ยฉันอยากใส่จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงใส่ได้ไหมใส่ได้นะไม่ผิดถ้าคุณอยากใส่คุณใส่ไปเลย แต่ว่ากลิ่นเนี่ย <laughs> อลังการนะครับเอาใส่ได้ใส่แล้วใส่ใส่สักครึ่งนึงให้มันมีจุลินทรีย์ตัวนี้เสริมเข้าไปนะฮะให้มันมีจุลินทรีย์เสริมเข้าไป ยังไม่พอใจอีกนะครับอยากใส่เพิ่มเติมเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะฮะคุณก็ใส่ลงไปได้ ตัวนี้จะได้ช่วยในเรื่องของคุณสมบัติของหน่อกล้วยก็คือจะทำให้ดินดีนะครับแล้วก็เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยทำให้พืชนะครับหาอาหารได้ดีด้วย ใส่ลงไป คุณอยากใส่อะไรคุณใส่ ทีนี้คุณก็ลองมาเช็คความชื้นดู เห็นไหมเราใส่น้ำไปตั้งเยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังแบบว่า ยังมีความแห้งอยู่บ้าง และขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวที่ช่วย ใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับหรือใครจะใช้น้ำหมักปลาทะเลตัวเดียวก็ได้นะ เนี่ยใส่ไปไม่ต้องกรอง ปึ๊บ สูตรนี้ไม่ต้องหมักครับอาจจะพักทิ้งไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงคุณก็ไปใช้ได้ หรือคุณจะพักไว้เป็นวันก็ไม่มีปัญหา มันจะเป็นการที่เราไม่ต้องใช้เครื่องพ่นนะครับแต่มันจะนำพา พวก น้ำหมักจุลินทรีย์นะฮะที่เรา มีเนี่ยและต้องการลงไปในแปลงเนี่ยหรือจะเป็นจุลินทรีย์เจ้าปวกคุณก็ใส่ไปได้นะและลำละเอียดนะครับมันมีคุณสมบัตินะมีไนโตรเจนทำให้พืชเขียวดีด้วยแล้วก็ รวมไปถึงนะฮะ ทำให้ อ่าเรียกว่าระบบรากอ่อนของพืชเนี่ยไปได้ดีเนี่ยเหมาะมากสำหรับการรองก้นหลุมนะ แบบว่าเป็นเข้มข้นอาจจะใส่แบบปุ๋ยหมักลงไปก่อนตรงนี้ก็โรยด้านบนอีกนะครับ เนี่ย ถ้าประมาณนี้เรารู้สึกว่า เนี่ยมันได้แล้วใช่ไหมฮะ คุณก็พักทิ้งไว้ก่อนให้มันแบบว่า อมไปอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาผมใช้จริงผมก็จะเป็นกระบะผสมปูนนะครับเยอะๆอันเนี้ยมันหวานแป๊บเดียวหรือใครที่จะทำใช้สำหรับ การทำสวนครัวหรือพืชในกระถางขนาดเล็กๆนะคุณก็ทำแค่นี้ก็ได้ และไม่จำเป็นต้องหมักนะฮะแต่ถ้าใครอยากหมักแล้วให้เกิดฝ้าขาวในสูตรนี้ ความชื้นเท่านี้นะฮะมันจะไม่เกิด คุณต้องให้ชื้นนิดๆนะฮะมีความแห้งๆหน่อยๆอันนั้นนะราขาวจะขึ้นพึบเลยโดยเฉพาะให้เป็นน้ำหมักปลาทะเลแบบนี้นะครับดู ขนาดยังไม่อะไรเนี่ยคุณก็เห็นนะใช่ไหม วิธีนี้ก็เป็นวิธีการนะครับเรียกว่าจะทำให้คุณพี่น้องนะ ที่ที่ไม่มีเครื่องพ่นนะครับหรือเป็นนาข้าวเนี่ย ถ้าเราใช้เครื่องพ่นเนี่ย อ่ามันก็จะเดินรอบไกลแล้วทีเนี้ยส่วนใหญ่ปัญหาเนี่ยคือคนไม่มีและไม่อยากซื้อไม่มีทุนเอาวิธีนี้ไปใช้นะสามารถนำไปอย่างเงี้ยแล้วก็หวาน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 นะฮะให้ทั่วแปลงแล้วต้นข้าวก็จะสวยสวยงามครับโอเค ถ้าใครอยากนำไปใช้ใช้เลยและใครอยากส่งต่อวิธีการง่ายๆนะครับอยู่รอบตัวเนี่ยเป็นตัวนำพานะฮะเรียกว่าจุลินทรีย์ปุ๋ยหรือน้ำหมักชีวภาพที่คุณมี ให้มันไปได้เหมือนกับเรียกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะก็หาวิธีให้โดยไม่ต้องพ่นนะครับหน้านะครับมันจะแคบ มันจะอยู่ประมาณสักสิบเมตรสิบเอ็ดเมตรนะครับมาถึงตรงกลางเนี่ยก็ประมาณสิบห้าเมตรแล้วก็กว้างออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายาวเนี่ยประมาณร้อย ตอนนี้เรียกว่าน้ำนะครับก็ท่วมไม่เห็นกอชัดเจนนะแต่เราก็พอจะมองออกว่าการแตกกอก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ ให้น้ำหมักปลาทะเลไปเนี่ย อ่าเรียกว่าการแตกกอค่อนข้างจะดีนะครับต้นก็รู้สึกว่าเนี่ยพี่น้องเห็นไหมเขียวเนี่ยฮะเขียวดีอยู่เขียวดีอยู่นะฮะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่าเดือนที่สองจะเป็นยังไงสำหรับนาข้าวหนึ่งไร่ตรงนี้นะฮะแล้วก็สูตรนี้ไปใช้กับพืชได้ทุกชนิดครับสวัสดีครับ